โอ้กรรมการชาติเป็นข้า
ไม่มีเลทนะ
นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับหกท่ายิงสี่นาทีเตือนเวลาสองครั้ง
ของนั้นเลยเหรอ
เตือนเวลาสองครั้งสองนาทีผ่านแล้วเหลือเวลาอีกสามสิบวินาที นะครับในการเตือนเวลาของกรรมการเนี่ยมีประโยชน์กับผู้ยิงตรงที่ว่า เขาบอกว่าเมื่อเตือนสองนาทีต่อเลยต่อเลยเขาต่อเลย เมื่อเตือนสองนาทีเนี่ยเขาบอกว่าผู้ยิงควรที่จะกำลังยิง
พร้อม เตรียมตัว
นะครับในท่ายิงที่สามนับที่สี่ที่ห้าหรือที่หก
ระวัง
ควรจะเป็นอย่างนั้นเขาบอกจังหวะมันจะพอดีนั้นเราต้องดูว่าเวลาเตือนกรรมการเตือนเวลาแล้วเราทำอะไรอยู่บ้างเริ่มต้นด้วยคุกเข่า นะครับนอนยิงในท่านอนหกนัดง้างนก นะครับง้างนกหก นะครับ
เอาแล้วเอาแล้วอายุได้ดี
ลงไปดูนะครับเดินไปดูได้นะครับแต่อย่าไปหน้าแนวอย่างเดียว ไม่มีปัญหา
ตามไปดูได้ครับตามไปดูยืนข้างหลัง
ครับลงมา อธิบายไปด้วย
ดี ดีดินเนี่ยนะดีดิน
ยืนแนวแนวนี้แหละ
ดิน
แยกตัวดี
เสร็จแล้วลุกขึ้นบรรจุหลังที่กำบังนะครับท่าที่สองเป็นท่ายืนยิงด้วยมือไม่ถนัด นะครับนั่นหมายความว่าเราก็ยังจับปืนสองมือแต่ใช้มือไม่ถนัดในการลั่นไกอย่างที่เราซ้อมไปเมื่อสักครู่นี้
ใครยิงมือซ้ายก็
นะครับซ้อมเมื่อสักครู่นี้นะครับเราใช้คำว่ามือถนัดกับมือไม่ถนัดหมายความว่าถ้าใครถนัดมือขวาก็ยิงซ้ายก่อนใครถนัดมือซ้ายก็ยิงขวาก่อนนะครับใช้คำพูดว่ามือถนัดกับมือไม่ถนัดนะครับไม่ถนัด หกนัดเหมือนกันนะครับหกนัด
ยิงพยายามนับด้วยนะครับมันจะได้ไม่ไม่เสียเวลา
เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับถ้ายิงที่สามยืนยิงด้วยมือถนัดเห็นว่า พอยิงเสร็จปุ๊บก็เททิ้งอีกมือลูกกระสุนมาเห็นไหมครับมันต้องทำให้มันพร้อมๆกันคืออะไรที่ประหยัดเวลาได้เราต้องทำให้มันรวมๆกันไว้ นะครับมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับถ้าไปทำอะไรหลายอย่างค่อยๆทำค่อยๆ ทำทีละอย่างละอย่างมันเสียเวลาเยอะนะครับมันเสียเวลาเยอะ อะไรที่มันรวบมาทำเดียวกันได้รวบมาทำซะ นะครับ เวลาเยอะเลยนะเยอะเลย
เหลือเวลาอีกสองนาที
เนี่ยเขาบอกเขาเตือนเวลาเหลือเวลาอีกสองนาทีเห็นไหมครับเขาบอกว่าเราควรรับประมาณที่ห้าที่หกหรือกำลังบรรโอเคครับจังหวะใช้ได้
เหลือเวลาอีกสองนาที
เมื่อกรรมการเตือนเวลาเราก็ดูว่าเราทำอะไรอยู่ถ้าเรายิงเสร็จแล้วเราไปแล้วแสดงว่าเราเร็วไป
หลุดนัดที่ห้าที่ไหล่ซ้าย
เราก็มีปราณีตตรงนู้นได้ ใช่ไหมถ้ากรรมการเตือนแล้วเรายังไม่ยิงเลยสักนัดหนึ่งแสดงว่าเราช้าไปเราก็อาจจะต้องเร่งหน่อยเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ทันนี่คือการ
ยิงไปเลย
ตรวจ
อ่ะตามไป
การเตือนเวลาของกรรมการนะครับคุกเข่าสูงด้วยมือถนัด เป็นท่ายิงที่สี่ครับคุกเข่าสูงมือถนัด ในการคุกเข่าสูงยิงมือไม่ถนัดนะครับ อย่าให้โม่ปืนเบียดที่กำบัง นะฮะเพราะโม่ปืนไม่อิสระ โดนได้แต่อย่าให้มันเบียด ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุกเข่าสูงเหนือที่กำบังโทษครับคุกเข่าสูงมือถนัดเสร็จแล้วเป็นยืนยิงเหนือที่กำบังเป็นท่ายิงที่ห้า
ท่านี้คือถ้าล็อกอยู่ปุ๊บก็อัดเลยนะครับจะได้เวลาจะได้เร็วขึ้น ถ้าเราล็อกอยู่เราอัดเลย
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาที พี่พศนะ
ต้องเทกดกดเทตรงๆออก
ไม่พี่สอบถามว่าที่นู่นมันมีแม็กเก้าซูเปอร์ไหมแม็กเก้าซูเปอร์แล้วก็แม็กสี่ห้าซูเปอร์ไหม
ต่อไปนะครับคือขั้นตอนที่หนึ่งจะมีแค่นี้ หกห้าสี่นาที นะครับ
แม็กสี่ห้า
ขั้นตอนที่สองจะจับเวลาใหม่ จับเวลาใหม่นะครับ สามสิบวิ
แม็กสี่ห้าของของโค้
ก็คือตอนนี้ปืนโม่แรกบรรจุกระสุนแล้วถูกไหมหกนัด บรรจุแล้วใช่ป่ะ
ครับได้สามแปดสามแปดซูเปอร์
สัญญาณเริ่มยิงเราจะเคลื่อนที่จากยี่สิบห้า ไปสิบห้าหลาครับเลขสิบห้านั่น
โอเคโอเคไม่รบกวน
ไปถึงปุ๊บชักปืนยิงด้วย shoulder มือเดียวหกนัด
สวัสดีครับธรรมดาอยู่
นะไปถึงยิง shoulder มือเดียวหกนัด ยิงเสร็จหกนัดปุ๊บเปิดเทเทบรรจุกระสุนชุดใหม่หกนัดปิดยิงด้วยสองมือ เท่ากับเราต้องยิงกี่นัด
สิบสอง
สิบสองสิบสอง
กี่นัด สิบสองนัด เคลื่อนที่สิบหลากี่เมตร เก้าเมตร เคลื่อนที่เก้าเมตร บรรจุหกนัดเมื่อกี้ฝึกบรรจุเราใช้เวลาบรรจุประมาณเท่าไหร่หกนัด อ้าวเร็วที่สุดผมให้สิบห้า สิบห้า เราเหลือเวลาเท่าไหร่ สิบห้าวิ เราวิ่งอีกสักหน่อยนึง แสดงว่ากระสุนหนึ่งนัดจะใช้เวลาแค่ประมาณวินาทีเดียวนะในการยิง ถูกไหม ถูกไหมครับอ่าลองชมดู
พร้อม เตรียมตัว ระวัง
เข้ามา ครับเปิดโม่เทบรรจุกระสุนชุดใหม่นะครับ กรรมการจะเตือนเมื่อ ยี่สิบห้า วินาทีผ่านนะ ไม่ได้ค้าง
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านาที เขาขานยี่สิบห้าเนี่ย กรรมการขานยี่สิบห้าเนี่ย
สามศูนย์สองเก้า
ไม่ได้หมายความว่าเหลือยี่สิบห้าวินะ เขาขานยี่สิบห้านี่แสดงว่าเหลือห้าวินาทีเท่านั้นจะหมดแล้ว นะครับเข้าใจให้ถูกด้วยบางคนบอกขานยี่สิบห้าแหมปั้นซะดิบดีเลยเปล่าหรอก
เป๊ะไหม
นะฮะเหลืออีกห้าวิต่อไปครับขั้นตอนที่สาม
หกนัดบรรจุ
ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือจะบรรจุกระสุนหกนัดที่ระยะสิบห้าหลา
ช่วงนี้ก็คือจะ
สัญญาณเริ่มยิงเคลื่อนที่จากสิบห้าไป
ช่วงนี้คือจะจะเว้น
เจ็ด
เว้นให้ขั้นนี้ขั้นตอนที่สอง
หยุดเวลาให้ไว้
หยุดให้
อ่า
ขั้นตอนที่สอง
นะฮะเคลื่อนที่สิบห้าไปเจ็ดเคลื่อนที่แปดหลาก็ประมาณ
ไม่จับ ใช้กระสุนที่สองนั้นใช้เวลายี่สิบห้าวินาที
อ่า
ประมาณเจ็ดเมตรกว่าแปดเมตรเจ็ดเมตรกว่า
เช็คกระสุนที่เหลือด้วยครับกระสุนเกินหรือเปล่า
อันนี้จับเวลาใหม่
นะครับ
กระสุนไม่กระสุนไม่เกินนะครับ
อลี
พร้อม
นะครับเราจะเคลื่อนที่จากสิบห้าไปเจ็ด นะยิงกระสุนสิบสองนัดเช่นเดียวกัน หมายความว่าเราจะบรรจุหกนัดใช่ไหมเพราะบรรจุไปแล้วหกนัดใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ เวลาลดลงกว่าเดิมจากสามสิบเหลือยี่สิบห้าวินาที ตอนนี้หนึ่งนัดไม่ถึงหนึ่งวิแล้วแน่นอน และเรามีโอกาสมองศูนย์ปืนไหม
ดูจุดวางเท้าไว้วางเท้าตรงไหน
มีไหม
เท้าซ้ายตรงแขนงอเท้าขวาตรงแขนตรงนะ
ไม่มีนะครับ วัดกัน ดู ผู้เชิญ
พร้อม เตรียมตัว ระวัง
ไปเดินตามไปอย่าให้ใกล้นักนะครับ โม่แรกดีครับล็อกดีๆโม่สองล็อกให้ดี
เยี่ยม หมดแรกเต็ม
ตัวแรกเต็ม ดูครับดูท่านี้เป็นไหมครับดูแนวปืนดูการวางตำแหน่งเห็นไหมครับ มันอยู่ที่แนวปืนอย่างเดียว
ยี่สิบ
ดูครับ
ยี่สิบห้าสี่สาม